สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำกาแฟแสนอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ เขาช่องเอสเปรสโซ่ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง 3 in 1 นะครับ ซองใหญ่นะครับ มีซองเล็กทั้งหมด 5 ซอง แต่ละซองน้ำหนัก 18 กรัมนะครับ ซื้อมาราคา 23 บาทนะครับ ส่วนประกอบภายในซอง กาแฟสำเร็จรูป น้ำตาลทราย ครีมเทียม แต่งกลิ่นเลียนแบบธรรมชาติ มีกาเฟอีนด้วยนะครับ เขาช่อง รสแท้กาแฟไทย หอมเข้มข้นถูกใจคอกาแฟนะครับ ผลิตโดยบริษัทเขาช่องกรุ๊ปจำกัด กาแฟแบบนี้นะครับ ชงได้ทั้งแบบร้อนแบบเย็น ร้อนก็อร่อย เย็นก็อร่อยแล้วนะครับ คราวนี้เราจะชงให้ดูทั้งสองแบบเลยนะครับ จะชงแบบร้อนก่อนนะครับ ผงกาแฟ1ซอง 18 กรัมนะครับ น้ำร้อนไปจัดๆนะครับ 130 ml หอมมากนะครับท่านผู้ชมครับ เอสเปรสโซ่ 3 in 1 นะครับ แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแบบเย็นนะครับ ผงกาแฟ1ซอง 18 กรัมนะครับ น้ำร้อนจัดๆเลยนะครับ 80 ml คราวนี้เราจะจัดเสิร์ฟแล้วนะครับ โอ้ หอมมากๆเลยเกินนะครับ กาแฟเขาช่องนะครับ ชงง่ายๆ ตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เขาช่องเอสเปรสโซ่ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง 3 in 1 เขาช่องซองเขียวนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ